ตอนนี้เป็นคลิปรีวิวของคูโบต้านะครับ คูโบต้า SRJ 4นะครับผม นะครับ ระบบทำงานนะครับผมมีระบบอะไรบ้างนะครับไปดูนะครับ ตัวนี้สไลด์คอได้นะครับผมมีอันนี้คันเร่งเกียร์เข้าลงเข้าตั้งนะครับสไลด์คอเกี่ยวข้าวได้นะครับตรงนี้นะครับผม นี่ครับสไลด์ได้ นะครับผม มีเกียร์ให้3เกียร์เกียร์1เกียร์2เกียร์3นะครับผม ชั่วโมงการใช้นะครับผม200ชั่วโมงนะครับ เครื่องยนต์ดีเซล3สูบนะครับผม ครับช่วงล่างนะครับ แท็กสวยยิบเลยครับ เครื่องยนต์นะครับผม นี่เครื่องยนต์ ดีเซล3สูบนะครับรับประกันเครื่องให้นะครับไม่เคยแกะไม่เคยรื้อนะครับผม โอ้โหแกะไม่ออกนะครับผมแน่นมากโอ้เต็มมือ